ครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ สามนะครับ อุปกรณ์จะประกอบด้วยตัวแรกก่อนครับ คือชุดอัลตราโซนิกนะครับผม ตัวนี้ ตัวที่ สอง คือปุ่มนะครับผม ตัวที่ สาม คือหลอด แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี มันจะมีสอง สองหลอดนะครับผม โดยที่หลอดที่กระพริบอยู่ตรงนี้คือหลอดที่ หนึ่ง ตัวนี้คือหลอดที่ สอง นะครับผม ตัวที่สามนะครับที่ยังเหมือนเดิมก็คือตัว แอล ซี ดี นะครับผม แอล ซี ดี นี้จะแสดงค่าอะไร จะแสดงค่าตัวของ อัลตราโซนิก ที่มี สอง ส่วนก็คือส่วนที่เป็นเซนติเมตร แล้วก็ส่วนที่เป็นนิ้วนะครับผม นะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าในกรณีที่ในกรณีที่อัลตราโซนิกส่งคลื่นไปและกระทบสิ่งบางสิ่ง ซึ่งมันได้ย้อนกลับมาเนี่ย ถ้าในกรณีที่ <coughs> ค่าที่ย้อนกลับมาน้อยกว่าแปด เอ้ย โทษฮะ มากกว่าหรือเท่ากับแปดเซนขึ้นไป ดอก อ่า ดวงไฟดวงที่หนึ่งจะกระพริบแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วเรารู้ได้ไงว่ามากกว่าแปดเซนจริงหรือเปล่า ดูนะฮะ นี่เห็นไหมเอ่ย นะครับ มากกว่าแปดเซน กระพริบแล้วเนาะ คราวนี้ในกรณีที่มันน้อยกว่าแปดเซนล่ะ ผมเอามือไปไปบังนะครับ ปึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นไหมฮะ แอล อี ดี ดวงที่สองกระพริบละ ปึ๊บ อ่า ดูครับว่าจริงหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า เห็นไหมเอ่ย ค่าขยับมาละ ปั๊บ อ่า คราวนี้ คราวนี้เราจะใช้ปุ่มด้วย ปุ่มในครับผม อ่ะ เรามาดูเงื่อนไขกันครับ ผมจะกดปุ่มนะครับ กดปุ่มครั้งแรก ปึ้ง อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะแสดงเฉพาะค่าเซนติเมตรอย่างเดียวนะครับผม คราวนี้โดยที่ค่านิ้วเราจะไม่แสดง กดปุ่มครั้งที่สอง ปึ๊บ อ่า นะครับ มาละ จะแสดงค่านิ้วอย่างเดียว ค่าเซนติเมตรเราจะไม่แสดง กดปุ่มครั้งที่สาม จะแสดงทั้งสองอันนะครับผม อ่า นะครับ ปึ๊บ กระพริบนิดนึง